ครับ
วันนี้นาตาลีเป็นยังไงบ้างครับบอกเลย
อ่าออกเดินวันนี้ก็ วันนี้ก็ไม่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 กังวลอะไรก็เข้ากับตัวผู้ อ่าตอนนี้เอาพลายสยามพาเดินวันนี้ก็เข้ากับตัวพลายสยามได้ดี
ครับ
อ่าปกติก็จะมีพลายสยามพลายมรกตเข้าด้วยกัน ตอนนี้เขาก็ไม่ไม่ลุกลี้ลุกลนแล้วเขาก็จะ เดินคู่กันสบายใจกินสบาย
อืมเริ่มเข้าเริ่มปรับเข้าพฤติกรรมคือเริ่มเข้ากับช้างพลายทุกเชือกได้แล้ว
อ่า ได้
ปอปองปองกะปองปอปองปองสอสองสองกะสองสอสองสองสองหูสองเสียนเทามาไม่ก็ไปยายละนอกูผู้มีบางกระเจิดบ่จะคือแหงปอง
อ้าวนาตาลีไปไหนมา
แปงแปงกะลองกะแซงกะแซงแมงสองสอสองสองกะสองสอสองสอสองหูสองเห็นสองไปสองมาเตนิในนะนะมะยะนะโกนะโมเตมิอิติปิตินิติราชาริตินะโมเตมินะมะปะตานะโมพุทธายา
อ้าวพอดีมาเจอนาตาลีนะ
ปอปองปองกะปองปอปองปองสอสองสองกะสองสอสองสองสองหูสองเสียนเทามาไม่ก็ไปยายละนอกูผู้มีบางกระเจิดบ่จะคือแหงปองแปงแปงกะลองกะแซงกะแซงแมงสองสอสองสองกะสองสอสองสอสองหูสองเห็นสองไปสองมาเตนิในนะนะมะยะนะโกนะโมเตมิอิติปิตินิติราชาริตินะโมเตมินะมะปะตานะโมพุทธา
อ้าวพอดีมาเจอนาตาลีนะครับ
ยาปอปองปองกะปองปอปองปองสอสองสองกะสองสอสองสองสองหูสองเสียนเทามาไม่ก็ไปยายละนอกูผู้มีบางกระเจิดบ่จะคือแหงปองแปงแปงกะลองกะแซงกะแซงแมงสองสอสองสองกะสองสอสองสอสองหูสองเห็นสองไปสองมาเตนิในนะนะมะยะนะโกนะโมเตมิอิติปิตินิติราชาริตินะโมเตมินะมะปะตานะโมพุทธายา
ไปไหนมานะ ไปเดินเล่นนะครับ อ้าวมาเบิ่งนาตาลีครับเพิ่นพายางเล่นมาเนี่ย
อะไรไม่เอาขนาดขี่เนี่ยเก่งปวดขาไปหมด
พาเดินเล่นนะครับพาเดินเล่นกำลังจะกลับ
เออใช่น่ะคนสอนน่ะเพราะว่าสอนน้องก้าวได้แล้ว
พอดีผมมาเจอพอดี
มาสอนยายด้วย
กำลังจะเข้าหลัก อ่ะมาเก็บภาพนาตาลีให้ดูฮะหลายคนไม่เคยเห็นนาตาลี
ปกตินะอย่างนี้จะได้เหรอเนี่ย
เอา
มีความหวาดระแวง
ตัด
พี่ยาก็จะกลัวว่านางจะไปชนอย่างเงี้ย
คอยก่อน
เนี่ย
แต่นางก็ยังมี
ฮะ
กำลังกินน้ำ อันนี้คือพังนาตาลีนะครับที่ทาง วังช้าง รับมาดูแลนะครับ เป็นช้างในตำนาน ตอนนี้ก็ นะวันไหนเนี่ยฮะทุกเนี่ยจะพามาเดินเล่นนะครับพาทีมควานก็จะพามาเดินออกกำลังกาย วันนี้ พลายสยาม พามาเดินเล่น
ใช่เนี่ย
พอเวลานั้นยายก็จะจะร้องร้อง
ห่วงห่วงเด็กน้อยนะ
ใช่จะร้องแบบ
ยายยายห่วงเด็กน้อยนะถ้าเด็กน้อยอยู่ด้วยทั้งวันอ่ะ
เหมือนเขาเรียกอะไรนะจูบจูบจูบลิ้นเหรอ มันจะดังแบบ อย่างเงี้ย
แล้วอะไรสายยางอะไรเนี่ยดูสายยาง
ไอ้เจ๊ดูช้าง ระยะแตกสองส่วนแล้วว่ะ เอาเอาพักพัก
คนยายรู้ไหม
กำลังอาบน้ำให้ครับควานสุริยา
เป็น
เอาสามสี่กัก
เป็นกางเกงคู่กล้าม
หลักเยอะอยู่
ยายติดหลานติดมากเลยเนี่ยบอกได้เลยว่า
ยาง พัน
ยายไม่ว่าตัวไหนผมจะเอา รถถังมาไว้
ปึ๊บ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 
เออ
นี่ฮะ
จริงติดแบบ
แล้วต่อแก
ไปเข้าหลักแล้ว
ถอดเองพร้อม
เพื่อความปลอดภัยต้อง เออ ไปส่งมันได้
เอาพาเดินเล่นก็จะไปเข้าหลักนะครับ ต้องเอา ช้างตัวผู้ประกบนะช้างพลายประกบ บอกว่า เขาเป็นช้างดุนะฮะ ช้างดุ แล้วก็ทีมควานเวลาพาไปเดินเล่นต้องใช้ความระมัดระวัง เป็นโอกาสอันนี้ครับวันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศ นาตาลีให้ทุกคนได้ชมกัน พายสยาม ไปไปดูเขาเข้าหลักนะ เอาบรรยากาศพอดีครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นี่ครับพังนาตาลี เข้าหลักแล้ว
อามีเจ อามีเจอยู่ในเขาสนับสนุนดีได้
ลบก่อน
อันตา
นี่ฮะ มองพันยูยูมองนี่แหละ
มีเจอยู่นะไม่ได้กินน้ำชา
นะก็ ทุกวันอังคารนะครับควานสุริยาและทีมควานช้างก็จะพาพังนาตาลีออกไป เดินออกกำลังกายนะครับ เดินออกกำลังกายมันนี้ก็ ไปเดินออกกำลังกายมาแล้วนะครับไปเก็บภาพไม่ทัน เห็นทันกำลังตอนเข้าหลักนี่แหละ ก็เลยมาเก็บภาพให้ดูนี่ฮะ ก็ต้อง ให้มาอยู่หลักตรงนี้นะครับนี่คือที่ประจำของเขาเลยนะครับ เป็นการเดินออกกำลังกาย นี่ฮะพังนาตารี มงพันยู
มีลูกแล้วมั้งกระแตวัดจะมีลูกแล้วมั้ง พลายงาทองตกมันอยู่นะครับ
เอาพายงาทองตกมันบ่เนี่ย
ตกมันครับ
อ๋อสัมพ่อเบนพนยาง
วันเจดูแลอยู่ ฟังไหมฟังไหม ฟัง
อ่าพายงาทองตกมันครับอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้นาตารีอยู่ตรงนี้นะฮะ ออกเดินออกกำลังกายวันนี้ โอ้เนี่ยช้างตกมัน
การตกมันอย่างนี้แหละ
อ๋อเปิดคนไปใกล้ไม่ได้
ลืมทุกคน
ลืมทุกคนไปทั้งเจ้าของไม่ทั้งควัน เอาเอาเอาไปเราก็ถอยครับ เมื่อกี้จะกระโดดใส่ควันเจ ควันเจก็ดูแลอยู่นะฮะ เป็นควายประจำของงาทอง ตกมัน มันออกยิบยิบเลยอะ
สังเกตดูนะสังเกตดูหน้าเขานะ สังเกตดูจมูกหน้าเขานะเขาจะตึงนะ
อ๋อหน้าเขาจะตึงเหรอฮะ
เห็นไหมเห็นไหม เขาก็จะเกร็งข้างหน้านะ
ครับ อันนี้คือตกมันคือ
ตกมันอยู่
ตกมันอยู่ แล้วตกมันประมาณกี่เดือนเนี่ย
อ่ามันก็แล้วแต่รุ่นนะถ้ารุ่นนี้ก็ประมาณสามเดือนขึ้น
อ๋อสามเดือนขึ้น
ครับเพราะงาทองเป็นช้างที่มีอายุแล้วหน่อย
ครับ สามเดือนขึ้นเนาะ
อ่า
น่าจะตึงตึงคือ
น่าจะตึงแบบเวลาเขาจะทำอะไรเวลาเขาจ้องคนหรืออะไรเนี่ยเขาจะมองหน้าตึงขมึง
อ๋อ อืม
เด้อเด้อนะ
ครับ
สังเกตดูตรงหน้าใช่ไหม
ครับผม
ดูกระโปรงโครงหน้าหน้าเขาจมูกเขา
อ๋อน่าจะตึง
หน้าเขาตึงตลอดอย่างเงี้ย
ฮะ
จมูกหน้าเขา
แล้วกิ่งแก้วเป็นยังไงครับตอนนี้
กิ่งแก้วตอนนี้หายแล้วครับ
หายตกมันแล้ว
หายตกมันว่าจะนำออกอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าให้เอา
อาทิตย์หน้าน่าจะได้เดินนะครับ
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็มีอ่างาทองที่ตกมันอยู่
ใช่ใช่ใช่
และอีกเชือกฮะเห็นบอกว่าตกมัน
อ่าพลายเยี่ยมฟ้าตอนนี้ตอนนี้ก็มีอาการเหมือนกันแต่ว่าน้ำมันยังไม่ออก
น้ำมันยังไม่ออก
อ่าแต่แต่งาทองนี้น้ำมันออกแล้ว
อืม
แต่เยี่ยมฟ้าน้ำมันยังไม่ออก
ครับผม
ต้องรอดูอาการก่อนครับ
วันนี้นาตาลีเป็นยังไงบ้างครับบอกเลย
อ่าออกเดินวันนี้ก็ วันนี้ก็ไม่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 กังวลอะไรก็เข้ากับตัวผู้ อ่าตอนนี้เอาพลายสยามพาเดินวันนี้ก็เข้ากับตัวพลายสยามได้ดี
ครับ
อ่าปกติก็จะมีพลายสยามพลายมรกตเข้าด้วยกัน ตอนนี้เขาก็ไม่ไม่ลุกลี้ลุกลนแล้วเขาก็ เดินคู่กันสบายใจกินสบาย
อืมเริ่มเข้าเริ่มปรับเข้าพฤติกรรมคือเริ่มเข้ากับช้างพลายทุกเชือกได้แล้ว
อ่า ได้ได้ได้แล้ว
อืม ครับครับ ขอบคุณครับคุณสุริยา
ครับ
นี่ฮะหูพึ่งเลยฮะดูดิม
ดู ดูสังเกตที่ข้างหน้าเขานะครับ
งาทอง เออหูพึ่งเลย
โอ้ผึ่งหน้าเขาจะตึงมาก
เออเขาจะตึงนะจ้องนะเนี่ย นี่คืองาทองตกมันอยู่ครับพ่อของรถถัง อ่ะบรรยากาศล่าสุดวันนี้ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
ปอปองปองกระปองปอปองปองสอสองสองกระสองสอสองสองสองหูสองเสียนเขามาไม่ก็ไปยายละนอกูผู้มีบางกระเซินบนจะคือแหงปองแปงแปงกระลองกระแสงกระแสงแมงสองสอสองสองกระสองสอสอง